สวัสดีค่ะ พบกับ REVIEW CHANNEL นะคะ วันนี้จะมารีวิวของสกุชชี่ที่เพิ่งได้มานะคะ ก็ได้มาเมื่อ วันก่อนๆนู้นแล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้เราไปสอบมาแล้วก็ ไปแวะตลาดท็อปมาก็ได้ มา6ชิ้นนะคะ พี่เขาบอกว่า3ชิ้น50แล้วเขาทอนมา แล้วก็บอกว่าเอาอีกชิ้นนึงไหมจะได้ไม่ต้องทอนเลยเอาอีกมา ก็ได้มา6ชิ้นแล้วก็รวมเป็น8นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลย มาเริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ ไอติม นะคะ เป็นไอติมอันนี้มันจะแบบสีมันจัดดีก็เลยซื้อมาแต่ว่าไม่สโลว์แต่ว่า เนื้อแน่นมากเลยนะคะ เนื้อแน่น อันนี้มีแบบนี้หลายสีมาก อันนี้ก็เป็นสโลว์แต่สีเหลืองก็เลยเอามา สีมันก็ มีสีฟ้าสีอะไรด้วยนะ สีฟ้า สีเขียว สีขาว สีดำมีหมดอะ นี่ เริ่มเป็นคนอ่อนโยน เริ่มสกุชชี่นิ่มๆนะคะ โอเค อย่างต่อมาจะเป็นมาการองคิตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสีใหม่นะ ก็คือตรงวิปครีมมันไม่ค่อย โอเคนะคะ ก็จะไป custom นะคะ ภาษาเลโก้ ภาษานี้ไม่รู้ นะคะ มาการองคิตตี้ น่ารัก ที่จริงมีปังแผ่นโกเดทามะด้วยแต่ว่าไม่ได้ซื้อมามัน ลายสกรีนมันเริ่มลอกแล้ว อันนี้เป็นอุนจินะคะ อุนจิมีลายเส้นยาวๆทุยไม่ใช่ ก็ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมาแกะอันนี้ให้ดูนะ ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าบิสกิตนะคะ ไม่ใช่วาฟเฟิล มีไส้เดี๋ยวไปใส่ไส้มาให้นะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มัน slow เปล่า มันเนื้อแน่นๆมากเลยนะ ก็ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ มาคาฮองสีแดง ที่จริงอะสีมาคาฮองคอลเลกชันเนี่ยคือสีอะโอเคมากเลยอะคือสีสด มีสีส้ม อันนี้เราซื้อสีแดงมา มีสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว เอ้ย สีฟ้าก็มีสีเหลืองไม่มี ถ้าสีเหลืองจะเหมือนโกเดทามะมาก ทำปากแบบหวอๆอะ โอเค สุดท้ายนี้ เอ้ย ลองสุดท้ายเป็นเบอร์เกอร์นะ ร้านนี้ อันนี้ฝากเพื่อนซื้อ ปิดเทอมแล้วไม่เจอเพื่อนแล้ววันสุดท้ายแล้วนะคะ วันสุดท้ายเมื่อวาน อันนี้ก็เพิ่งได้มา slow มาก อันนี้ได้มา50บาท อันนี้ก็ไปเจอกล้วยเด้งมาได้แต่ว่า ไม่ซื้อนะ กล้วยเด้ง มันไม่โอเค ก็เลยไม่ซื้อ นี่ นิ่มมาก สุดท้ายฮะ โอ้โห ของแรเฮ้ย ไม่ใช่ มันเพิ่ง ออกใหม่นะคะ เหมือนจะเป็นร้านกูดี้กูสนะคะ ก็ไม่รู้เพื่อนซื้อไหนมานะคะ ก็ ไม่ได้ฝากมันซื้อ ให้มันอะเอามาให้ แล้วก็เลือกเลือกเลือก นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนจะเป็นแพ็กเกจของร้านเขานะคะ เราก็ไม่รู้มั่วๆ ก็จะมีคือเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบดมกลิ่นเอาบองตรงอย่าซื้อเลยอันเนี่ย คือกลิ่นชีแรงมากนะคะ กลิ่นนี่โคตรแรงเลย สโลนะ ไม่มีตำหนิ 5 นี้ได้มาในราคา 80 บาท ราคา 80 บาทดีๆนี่เอง ก็ โอเค โอเคนะ โอเค คือบอกตรงเลยร้านที่เราไปซื้อมาวันเนี่ย คือของที่มันใส่ถุงแบบเนี้ยเยอะมาก ใส่ถุงแบบเนี้ยมีไม่ค่อยมี แล้วก็มีแบบแพ็คคู่ด้วยนะ แบบอันนึงแล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยมันจะใส่ตรงนี้มานะคะ เหมือนยัดเยียดให้อะ โอเค เราก็จะมาแกะนี้เลยใช้ที่แกะไหมพรมนะคะ <laughs> ไปสอบมานะคะ สอบเข้ามาหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะไปบ่อยๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปกับเพื่อน เลโก้ก็ขายถูกนะร้านเนี่ย เราไปซื้อประจำ ขายตัว 30โอ้ย ก็ ถ้าเกิดมันเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เราจะแกะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่แบบนี้เราจะไม่แกะ ได้แกะเป็นบางอันอะไรเงี้ยนะคะ โอ้สวยงามมาก มีอะไรติดไม่มี เหมือนเขาจะทำมาแบบคนละทางนะคะ แล้วก็มาประกบกัน โอ้โห มีตำหนิด้วยค่ะ ไม่ค่อย work นะร้านนี้ ไม่ work จริงๆ เดี๋ยวนี้ แอะแฮะ โอเค ก็เนื้อแน่น ที่จริงโกเดธรรมะเราเจอนานแล้ว ตั้งแต่ไปงานวัดกับเพื่อนวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ที่ไม่ใช่6 21มั้ง ก็วันนี้ยังอยู่เลยฮะ อันนี้ก็เจอแล้วเหมือนกันก็ซื้อมาซะเลย ไม่เป็นไรนะ ตั้งแบบนี้ น่ารักนะ <laughs> ไปเพ้นหน้านิดนึง โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็นี่ก็เป็นสกุชชี่คอลเลกชันของเรานะคะ ก็ตอนแรกสะสมแล้วเลิกสะสมไปแล้วก็มาสะสมใหม่นะคะ อันนี้ที่ร้านแบบนี้มีด้วยแต่ว่าเป็นโกเดธรรมะหน้า มันแพ็กเกจหายบีบเล่นเฉยๆก็พอแล้ว <laughs> อันนี้ก็ ประมาณนี้ ประมาณเท่าไหร่ 2 4 6 8 10 12 14 16 17 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเอามาใหม่อีก 6 ชิ้นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย